อันนี้น้องสายไหมมาลินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เด้เด้เด้
ไปใช้ตอนนั้นคือโบเห็นแต่ดนแล้วลูก
มา
อยู่เฮือนบ่ โอ้ เดสบายดีไหมลูก สบายดี สบายดีปะลุงลูกเอาปะลุงกินน้องลอยกะ
สบายดี
อันนี้อันนี้น้องแจ็ค
สบายดีปะลูก
เอาให้ลูกเอาให้น้องกินค่ะ หาน้องแจ็คเอาข้าวปุ้นให้น้องสายไหมกินพี่น้องบ่กินให้เอื้อยกินลูกให้เอื้อยกินตัวนี้นะกินลูก บ่กล้ากินบ่ลูกบ่
น้องบ่อยาก
บ่อยากเจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วลูก โอ้ เอฟซี ถามแต่โดนพ้นละ พออึ่งเว้าว่า
กูมักกินข้าวไก่
อืมบ่มักออกลอยออกออกให้เอื้อยกินแน่ ให้เอื้อยกินแน่ลูก
กินนี่
เด้กินลูกกินน้องใหม่กินลูก สบายดีลูกสบายดีลูก สบายดี เด้สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อยากสบายดีแล้วน้องสายไหมใหญ่แล้วอายแล้วเพิ่นว่าอายแล้วเฮาอายแล้วอายกองแล้วแต่ดนเลยเนาะ เพิ่นอยากอายกองในได้พี่น้องเอ้ยใหญ่เลยได้อันนี้ เกี้ยงเลยมาสุดนี้เกี้ยงไปลอยอยู่ เกี้ยงแล้วน้องน้องลอย น้องลอยก็สบายดีนะน้องลอยอะแจ็คก็สบายดีนะลูก
ตก
สบายดีเด้อพี่น้องอาจารย์อยู่ทางล่างพี่กินยังนะข้าวปุ้น สาดบ่มีสาดปูพี่น้องผู้สาดอาจารย์สักแหละเพราะว่ามื้อนี้อยู่เฮือนบ่ได้ไปหาหน่อไม้พี่น้อง เจ้าก็เว้านะลูกเจ้าก็ปากอันนั้นอันนั้นเว้ากับแม่แน่ <laughs> บ่กินข้าวปุ้นน่ะดิกินอร่อยให้ อีลอยเจ้ากินถ้วยต่างหากลูกเอื้อยก็บ่กินแหละลูก
เราไปจำบัก
เออไว้ ว้าพี่น้องบ่กินให้ดิอายทั้งอายเพิ่นตักให้ข้าวปุ้นบ่กิน
กินบ่เป็นนะนะ
<laughs> กินข้าวกับประซังมื้อนี้นะ กับแกงหน่อไม้ หน่อไม้ไล่บ่ลูก แม่ก็ไปหาคือกันวานนี่บ่ได้ขายหน่อไม้นะมันขายบ่ดีเมื่อวานนี่ มื้ออื่นแม่ก็สิไปเอกมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นมันศุกร์ มื้อนี้แม่พักผ่อนแม่ไปหลายมื้อแหละสามมื้อ ไปมื้อใดกับ มือมือแต่ละเทื่อน่ะได้ขายเบิดเมื่อวานนี่แม่ได้ขายหน่อไม้สี่ธงหนึ่งขายบ่ดีวานนี่ ก็เลยเอามาต้มไว้เด้ทหม้อ <laughs>
เฮ็ดน้ำไม้ทง
บ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ทงลูกเอ้ย แม่บ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ทงอันนี้แม่ต้มว่าสิเอาไปห้อยขายต่อให้น้องแจ่มนั่งขายค่ำๆจักหน่อยเฮ็ดทงให้น้องแจ่ม ไปหาหมู่บ้านนี่บ่หน่อไม้หรือไปหามื้อนี้
เฮ็ดบ่
ฮะ
หามาพูน
มื้อ
หาใจเฮิงล่ะ
ไปหาหน่อไม้นะปานนี้มื้อนี้ก็กินหน่อไม้อีกคือเก่า คือกันแม่จอนก็กินหน่อไม้คือกันนั่นเด้ แกงหน่อไม้แล้วก็ต้มหน่อไม้เฮ็ดแจ่วปลาแดกบางเทื่อก็ พุทธศิลป์ก็ไปหาปลาไปสะปลาในใดน้อยนึงมื้อนี้นะเสียงเสียงแม่จอนก็แหบๆไปเจ็บเจ็บคอเลย เสียงบ่ม่วน
กินน้ำก่อน
อันนี้น้องแจ่มก็สบายดีในเฮ็ดหยังน่ะกินหยัง สบายดีไหม
สวัสดีปะลุง
คือบ่แต่งใส่กระโตกข้างแน่เด็กกระโตกก็มีกินในกระโตกนั่นก็ลูกอ้ายเพิ่นแน่
สบายดีปะลุงเย้เด้เด้
โอ้
ขอพี่เอากระตุกมา
เอากระโตกมาลูกล่ะพาเอื้อน้องกินหาน้องใส่ไม้มันมันบ่กล้าแล้วลูกมันอายแล้วมันบ่ได้มาแต่ดุนเลย เออใส่กระโตกลูก บ่น้องใส่ไม้บ่ได้มาแต่ดุนพี่น้องอยากอายแน่มันใหญ่เลยมันว่าอายกล่องแน่แม่จอน อายไปช้า <laughs> อายก็บ่ได้กินขนมแล้วซะ เออไปไปนั่งกินไปนี่เออน้องกินน้ำ มาลูกมามานั่งน้ำหมูแน่อันนี้แต่งเป็น อันนั้นแหละฮะแต่งใส่กระโตกฮะ มาลูกมา บ่ยอมกินเด้อพี่น้องเอ้ยน้องใส่ไม้จากอ้ายนี่ไปนี่ มากินลูก
เดี๋ยวนี้ให้อีพอ
เออน้องลูกมากินน้ำกันนี่ มากินน้องไหมมากินลูกล่ะ
กินแล้วไม่ใช่ไหม
บอกกินพี่น้องเอ้ยจากอ้ายกันแล้วเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยลืมถ่ายโอ้ลืมกดกล้องโอ้ย ว้าวไปได้เลยแม่จอนนั่นโอ้ยเนาะ เด้
อยากนับ
กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยผู้ กินพุทธศิลป์งาบ้วงตักกินในโลก อันนี้พูละถ้วยแล้วยังบ่กินอยู่น้องใส่ใหม่แล้วแล้วบัดนี้อายแล้วบัดนี้ <laughs> พอเพิ่นนี่ย่างไปหาอึ่งพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย กินน้องลอยกินกินแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
มันได้ปะลุงกินกัน
แซ่บบ่กินข้าวปุ้นนะ น้องลอย สบายดีเด้อลอย อีลอยคือบ่ได้สบายดีสิบ่เอิ้นปลาลุงกินน้ำเลยลูก
ไปใส่กันเลยไปใส่ ตัดแม่ก็ไม่เห็น
<laughs> บ่ปากพี่น้องเอ้ยบ่คือแตะไกตะกี้ได้มาบ่ได้มาแต่ดนแล้วเพิ่นก็เลยแบบ อยากอายแน่จักแนวใด มาไปสั่งลูกมาขอหยัง มาขอลูกกล้วย เอ้ยมาขอลูกกล้วยเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นมาอยากได้หน่อกล้วยไปปลูกมาขอนำลุงยม แต่ดนแล้วเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำเย็นไม่รู้จักไปปรุง เฮ้ยอันนั้นเย็นปะ
แจ่มก็บ่ได้สบายดีปะลุงเลยแจ่ม
สบายดีแล้วเด้
เออ
บ่มีเลยจ้ะ บ่มี
กินลูกกิน แซ่บ
มีแต่น้ำธรรมดา
ๆน้องลอยได้ซะน้องลอยก็ได้
ว้าว
เดี๋ยวน้องพุทธศิลป์เย็นนำให้อายอีก ให้ย่างพันกล้องนะลูกอิ่มแล้ว
อยากกินน้ำ
น้องสายไหมบ่กิน
แม่เอาอยากกินน้ำ
อืม
แซ่บพริกซอง
จะกินแหละน้ำโพน้องสมัยมันปุ๊บเข้าแจ้บัดนี้ย่านอีกเขาจุ่มปัก ถ้วยเขาบนมาบ่บัก <laughs> แล่นเข้าแจ้พูดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ใหญ่แล้วโงกเลยได้ เขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพอยากเห็นน้องสายไหมกินฮอดเขาไปเบิ่งโลด ตอนแรงก็ได้เห็นเลยเนาะ <laughs> ได้กินอยู่บ่ลูกขนมนะเดี๋ยวนี้นะ ได้กินอยู่พ่อไปหาเงินอยู่บ่ลูก ไปหาหยัง ฮะเราไปเฮ็ดเวียกหยัง บ่ <laughs> อายแล้วบาดนี้นะ บ่กล้าเว้าคือตะกี้เลยพี่น้องเอ้ยใหญ่เลย อืม
พอเลยแม่
โอ้เฒ่าแจกเพิ่นแซ่บเพิ่นว่า ป้าเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ฮะ แซ่บบ่ลูก อีน้องลอยได้ซะแซ่บอมหยังนะ
น้ำ
แม่จับกล่องแต่ดนแล้วบ่คอยจับกล่องแต่ดนแล้ว นี่แม่จับบ่อยากเที่ยง เจ็บคอพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปหาหน่อไม้อาจารย์ก็พักผ่อนมื้อนี้ยังสิไปใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่พอแล้วมันโดนแล้ว
เพราะว่า บ่ได้มาหาน้องแจ่มนี่
ตอนนี้ก็น้องแจ่มก็เป็นมือกล้องให้แม่
เอาแล้วกินต่อนี่มะ
แม่มันก็
แม่กินดิพี่น้องเมื่อกี้นี่สบายดีพี่น้อง
กับน้องเสไหม
มากินลูกมา บ่อยากบ่กระปุนนะแซ่บได้นี่ เจ้ากินข้าวมาเลยลูก อืมกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มามามาบ่กินเพิ่นบ่กินพี่น้องเอิ้นได้ก็บ่กินน้องสายไหมนะ
ถ้าอยากมากินก็มากินเด้อ
เป็นหยังคือบ่ได้มาแต่โดนเป็นหยังลูก บ่อยากมาเออพาเพื่อนงามได้พี่น้องเอ้ยน้องสายไหม แม่ก็ดีใจนำพาเพื่อนงามเลยเนาะบ่มายันเขารักบ่ บ่มีบ่รักดอกมาลิ้นรอดเอาน้องแจ่มมา เอาเอาเอาแมวนะเอาเอาปุ๊เอาเอาแล้วปุ๊ ถ่ายคลิปยายชอบมาลูกเอาเว้ยเอาหมดแล้วยัง เปิดแล้ว นะน้องใหม่กินนะลูก
อีทำไม
มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน อืม อืมแซ่บเนาะ กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย มันนี่อาจารย์ประเทศกับข้าวพี่จะต้มหน่อไม้จะหน่อยให้น้องแจ่มไปขาย อย่าเห็ดนั่นลอยอย่าดื้อลูกอย่าดื้อเจ้า อย่าดื้อเลยปลาลูกนะพ่อแพงนะลูกลูกน้องใหม่แล้วอยู่ ไม่ได้ดื้อฮะ กินแล้วจะกินมาจับไปจะมากินแล้ว โอ้ยดื้อเลยน้องลอยเพิ่น อืม ขึงไทยดีๆลูก เอาไปให้ลุงเหรอบ่ลูก
ให้แล้ว
มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ผักอันนี้บ่เอาไปปลูกเนาะ เอาไปผักเสริมเลยได้ด้วยนี่นะ
ผักเสริม
หมดเลย
เราซื้อน้ำปลาเพอ
ผักมาพองแซ่บ เอาคือน้องเพิ่มวะ อืม มันเป็นน้องแซ่บๆเหมือนกัน อืม อืม ส่วนน้องสายไหมกินบ่กินพี่น้องเอ้ย แม่จอนกินกับบ่กินอีก อืม มันมักผัก
เนาะเนาะปะลุงเนาะ ก็มื้อนี้ก็กินถั่วดินอีกกินข้าวปุ้นละกินหมักถั่วดิน
ไปไหมกินแล้วใช่ไหม เอฟ ซี ทำหาได้ใช่ไหม สบายดี เอฟซี
เออน้องอ้อยอ่ะกินถั่วดินต้ม
บ่ ฮะ บ่ใช่ไหม
ถั่วดินต้มนะปะลุง
ได้แล้วเสื้อผ้าของโรงเรียนฮะ ได้ละ
ได้ได้แฮะ
สุดเก่าฮะ
เฮ้ยผู้เช่าห้อนนะเช่าห้อน
กินกับปุ้นพี่น้อง หากันมาแต่
ห้อน
แกไม่ลงเตา
ก็จับบ้อง
พอน้องใส่ไม้มาพอดีเลยเด็ดตัวซอย
นี่หมักดินใหญ่หมัก
เฮ็ด
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ดินใหญ่
อยากไปดิ อยากไปดูเนาะ
เฮ้ยพี่ลุง
ที่
เอฟ ซี ให้ไปถ่ายอยู่ทำไมหาพ่อ
อ่ะจะบอก
โทรศัพท์พ่อมีปัญหาตอน
ไงนะจะบอก
ช่อง YouTube มีปัญหา
จะบอก
เอฟ ซี อยากให้ไปถ่ายน้องสมัยแน่วะ
จะบอก
ไปถ่ายดูๆนะ
ใช่ไหม คือมันเกิด เนี่ยเห็นไหม
เบื่อก็มีมือเลย
บ่มีไผมาหาเลยบ่สมัยเลย
สบาย
ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
มีมาอื่นทำเลย มีผู้มาหาบ่
แป้งเอาบ่ กินบ่สมัย มีไผมาหาเลยติ บ่ได้กินขนมเลยเนาะบ่มีผู้ใหญ่ใจดีมาให้เลยเนาะ จะได้สิได้เสื้อผ้าเขาเขาเฮียนสักตุ่มมิกซอย
วาย อย่าอะไรแบบเขาเงียนด้วยซะ
หาหน่อไม้ขายพอกะ
มีนอน
ไปน้องแจ่ม
ไป
น้องเสื้อผ้า
ฮะมีเสือขาด ยังเสือขาดไม่ได้ ก็ไม่เอาบ่ซื้อแล้วเราอาจจะเอาให้เอาเรื่อง
พากันไปต้นน้ำเด้อ
อืม
ตัวก็น้ำเล็กเฮ็ดแล้วก็ตลอดเลยนะ
บ่ไปด้วยย่านเด้อ
เกือบตาย
มันเลิกบ่ไปนะย่านนะ
พอใช่ไหมจับใหม่มาบักใหญ่
ย่าน
เฮ้อตีก้นกันแล้วเจ้า
มาจมน้ำ
มาขบเอิ้นพอเมื่อยมันแดด
นอนพักกันนอนเฮากันนอน
อ๋อ
ตอนค่ำตอนแลง
จักกระสอบเนี่ยโอ้ ทันไม่ก็ได้เครื่องรถ
กินน้ำเอ้ยกินอร่อย
ตอน เมื่อก่อนนะประมาณเนาะเข้าไปใช่ปะเข้าไปใช่
บ่ใช่มาบ้านนี้
ถอกทิม
มานี่
เมื่อเมื่อ
ถอกทิม
เห็นเนาะ
ก่อนนะ
ถอกทิมมาทุยนะถอกทิม
เมื่อก่อนก็มาเอาสัตว์
ตอนเย็นจะจอกเลี้ยวๆผู้ใหญ่เพิ่นสิกินนะ
แจ้ง
มามาเห็นตัวไหนเราเมื่อแล้ว
อ๋อ เข้าเมื่อเอาน้ำนั่นแหละ
อีลอยอยู่พี่นี่อีลอย
เมื่อไปขวดตัวดิน กับจ้างขวดตัวดินมันเที่ยง
นี่
เขาอยากกินน้ำ
<laughs> พ่อใช่ไหมลองอีลอยเลยพ่อ
ฮะ
แล่นขึ้นมาอีลอย
อ่า
บ้าเสียเสร็จแล้ว
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวคือรถเครื่องไฟ
บริหารเงินหาคำใดๆเด่น
งำพุท
ไปหาเงิน
เอ้าอีกใครคิด
ก็เก็บเงินมือที่ห้าพันแล้วพอได้ซื้อขนม
อะไร เอ้า
หายังหาไม้มาขายบอก
บุกิน มันใส่ถุดินแล้ว
น้ำไหลไป ที่หล่ออยู่เลยอ่ะ
กุจิโร่
น่ากูถอกมา
กุจิโร่ก็เป็นนี่สมัยฮะ
มือได้ร้อยหนึ่งมือ
กุที่แต่นาน
ร้อยสี่สิบร้อยบาท
อืมร้อยหนึ่งต่อสี่
ได้บ่เงิน
สิบพัน
ไปขายบ่ ได้เท่าไหร่ไปขาย
ไปไปมาขาย
ได้สิบพัน
อืมพอให้สิบพัน
เพิ่มเมียนบ่
ไอ้เจอช่องผูกแกกินบ่เต็มหม้อเลย
เพิ่มใช่ยัง เพิ่มใส่กระปุกเพิ่มใส่
บอกว่าง่ายนะ
อืม
คนกินตี้เนาะ ถามแปลกใช่ปะ
แดง
กลัวของหลักมันจมน้ำ
ไว้อะ
เฮ็ดน้อยแท้กับเพิ่นนี่ก็บ่
เขาเขาซื้อเอง
ขึ้นละ ซื้อน้อยแท้กับเพิ่นน่ะ
มาซื้อสองโลโลหนึ่งก็ได้ละเติมเฮาเนี่ยกิน
น้ำมันเลยค่ะ
น้ำเนี้ย
น้ำมันยัง โลนึงใส่กับเพิ่น
สิบห้าเห็ดนะของมึง
อืม
สิบห้าพันหันปาหันหันปานีบ่
กินไหมใส่ไหม
อุ้
มาซื้อนะ
ยกินน้ำกิน
เอาจังไหนก็มัดเลยได้นี่มัดเท่านี้เลย
กดยามาเลยได้
อืมเหลือแต่แนวมันได้ตากอยู่ แม่เพิ่นก็ตากอยู่เบิ่ง
โอเคลงกูแม่เพิ่น
แล้วจ้ะ
โอเคนะเบิ่งต้นกระเชียงไปเบิ่งแม่เพิ่น มาตัวดินแม่เพิ่นแม่เห็นแนวเนาะบ่ลง นี่บ่ลงมาหาเรียบร้อย บ่ลง ตัวดินแม่เพิ่นแม่เห็นแนวเนาะบ่ลง ลายเติบเนาะบ่ลงได้ลายโตเติบผู้ ปีหน้า
สมัยก็มีรถที่ที่เบิดสมัย
บ่มีค่ะ
บ่มีซ้ำเพเลย
เพสามค่ะเออเพอะไรเจ็ด
จะคันเลย มารถเลย
นะ
สามคันเพหมดเลย
อ้าวผิดสองคัน
โยใส่ไหมมีผู้เดียวบัดนี้ซ้อนกันหลายคนนะเพ
เปลี่ยนเสื้อผ้า
มาจับให้แจม
ผิดคันเดียวยังไม่เห็นเพเลยแต่มึงเสื้อผ้าบน
เกือบน้องแจมมันคักแล้ว เกือบเด็กเท เป็นในเด็กแนวเจ้าคนละเก่งบ่มีเกือบซับ จักซับได้แล้วจะ
แม่พิสูจน์
อันนี้ก็รถถีบก็เจ้าให้ ลงอยู่แกงเบาให้เปลี่ยนกันขี่เปลี่ยนกันถีบ
ไป ขึ้นนะแม่บอส
เอาน้องลอยนะเนี่ยน้องลอยอยู่ไส ทีมงานน่ะไปเอา หมักเมาเอาหมักเหลียงมาตำ
ขี่ไปก่อน
นั่นเห็นบ่ <laughs> ก็บอกเบรกบ่มีเบรกบ่มีเจ็บบ่ บ่เจ็บดิ แจมก็ลืมบอก ได้มาแล้วก็ตำเลยไผตำมัน
เฮา
ตำมังเมา น้องลอยผู้รับตารับหยัง กำลังสิสุกพี่น้อง ใส่ไม้กับเมื่อพอดีแหละเพิ่นได้ได้ทองยางหนึ่งก็พอ เมื่อกินละ
ยังค่ะ ยังพอ
มึงเมาแล้ว
มันกินลูกเมาเลยตาไม่อยากกินส้มนี่
ส่งนอนเลยไปให้ลุงกินน้ำแน่นี่ เบิ่งงอนลุงหน่อยเด้อ
ส่งนอนเลยบ่พอ
บ่สิมาเอานอกกล้วยครับ แม่บอกเมาเลยลืมนอกกล้วยเลย พอน้องสมัย ลืมก่อนให้เลย สิไม่ลงเตาก็ยังบ่เต็ม มื้อนั้นมื้อนี้สิไปหาเพิ่นก็บ่ได้ไปพี่น้อง ต้มที่ดินให้เพิ่นก็บ่กิน ก็เพิ่น เพิ่นหาเงินหาคำแหละจักสิหาทางใดพี่น้อง พอได้ซื้อ สุดเขาของโรงเรียนให้ลูกเนาะ ว่ามีการมีงานก็สิชวนเพิ่นอยู่ อือฮึ
ดีๆเลย
ส้ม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  ส้มบ่ ร้อย อือฮึลาปลาลุงซะปลาลุงก็ส้มแห้งน้ำเลย ปลาลุงก็ส้มน้ำเลย อ่ะลาก่อน เพิ่นก็ส้มแห้งอันนี้ป้าช่วงนอนกับบ่อนแล้วเพิ่นก็ มื้อหน้าเฮาไปเล่นน้ำสายไหมมื้อนี้สายไหมมาเล่นน้ำเฮา อ่ะเขามาเบิ่งมาชมได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องสายไหมมา
ไปนำบ่
อืมบ๊ายบายพบพรคลิปหน้าเด้อไปไปไป มื้อหน้าไปเรียนน้องสายไหม
มากดเด้
ไปปะลุง
ไปเป็นคนเลย
บายแล้วลอยบายบายแล้ว
สบายดีปะลุงบ๊ายบายปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องเบอร์กันมาเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก ติดตาม ฝากติดตามช่องคนอื่นเด้อ Family Family